ติดบูโรสามารถยื่นกู้แบงค์ได้ไหม เป็นคำถามยอดฮิตนะคะ ที่มีคนโทรเข้ามาสอบถามออยเป็นจำนวนมาก อันดับแรกเราต้องเช็คก่อนเลยว่าบูโรมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบ แบบแรกนะคะก็คือการจ่ายเงินล่าช้านะคะชำระเงินล่าช้า สิ่งที่เราจะสามารถทำได้ก็คือกลับไปจ่ายเงินให้เป็นปกติ 1 หรือ 2 เดือนนะคะ ก่อนที่จะมีการยื่นกู้ซื้อบ้านนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือการเป็นหนี้เสียนะคะหนี้เสียหมายถึงหนี้ NPL มีการค้างชำระมากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนะคะ วิธีแก้ไขก็คือเรากลับไปเจรจากับเจ้าหนี้นะคะ แล้วก็ปิดหนี้ปิดค้างชำระหนี้ก้อนนี้ไปนะคะ แล้วก็เว้นช่วงประมาณ 6-1 ปีแล้วแต่ธนาคารนะคะ แต่ถ้าในกรณีเรามีหนี้นะคะ มีเงินฐานเงินเดือนของเรา มีรายได้ของเราเนี่ยมากกว่ายอดหนี้ 3 เท่านะคะ มากกว่ายอดหนี้เนี่ยเราก็จะ สามารถยื่นกู้ภายใน 3 เดือนนะคะ แต่ถ้ามีน้อยกว่าเนี่ยก็จะต้อง เว้นช่วงประมาณ 6-1 ปี ฉะนั้น อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องเช็คเครดิตบูโรของเรา แล้วก็ให้มีการจ่าย เป็นปกตินะคะ อย่าค้างชำระ ไม่งั้นอ่ะ ก็ยังไม่สามารถยื่นกู้ซื้อบ้านได้นะจ๊ะ